ต้นขานะว่าวันนี้ สมิงดำโอ้โห ครับให้น้องๆเยาวชนนักมวยรุ่นใหม่ได้มีพื้นที่ทำการแข่งขันนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีสนามให้นักมวยได้ทำการแข่งขันครับนักมวยพวกน้องๆเยาวชนเหล่านี้นะครับก็จะไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาฝีมือครับ
ถูกต้องครับคุณเล็กครับก็วัตถุประสงค์หลักนะครับวัตถุประสงค์ใหม่ของการจัดครั้งนี้เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะประจำเสียงปรบมือครับแฟนมวยครับเดี๋ยวมารับรางวัลจากคุณเล็กนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ ดีมากครับ ครับจะ
ผู้บรรยายร่วม
ครับ
ใน ศึกมวยไทยอบจครั้งนี้ครับได้รับเกียรติควรครับ
ครับก็ถือว่าผมก็มาช่วยบรรยายเพื่อเป็นการส่งเสริมครับเดี๋ยวก็ต่อไปเป็นที่หมายดีนะครับเราจะมีเทรนเนอร์เหล่านี้นะครับไปสอนมวยให้กับน้องๆเยาวชนในค่ายมวยและในสถานศึกษาครับเป็นตามนโยบายของรัฐบาลมวยไทย for All ครับ
ก็ขึ้นถอดมงคลทางมุมน้ำเงิน ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับในขณะที่มุมแดงนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาศึกผู้ใหญ่บ้านครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเคยเจอกันมาก่อน แดงนั้นชนะมาแบบคาใจแล้วครับน้ำเงินเขาสงสัยมาก แพ้ได้อย่างไรครับวันนั้น เอาเชิญคุณเล็กครับเดี๋ยวผมจะปิดท้ายอีกคู่หนึ่ง
ครับได้ครับขอบพระคุณครับ ยิ่งรู้ว่าคาใจกันมาแล้ววันนี้ครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ นะสนามมวยชั่วคราวศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาแห่งนี้ครับเอาละครับ ทางด้านมุมแดงครับสมิงดำพรชัยพอเพียงครับใส่กางเกงลายพอยเลยครับทางด้านเซ็งพันหมามวยไทยนี่ วันนี้ หน้าตาครับ ขรึม เข้มขังเลยมามีผ้าประเกียบ ถือว่า เคยเจอกันมาแล้วถือว่า กลิ่นเนื้อกลิ่นตัวนี่มันคุ้นกันอยู่ครับ มวยไทยยุคนี้นะครับทำได้ทำเลยครับลูก จะได้มีอนาคตไปชกในศึกใหญ่ๆครับแหมเห็นหุ่นมวยแล้วในพิกัด52กิโลกรัมนี่ถือว่าปาดหัวตัวเท่าจริงๆขอขอบคุณท่านปราชญาสุรินทร์ครับแหมวันนี้ประกบมวย ได้ เปิดเกมขึ้นมาครับทางด้านสมิงดำครับพยายามวางแข้งขวาครับเอา เป็นการทักทายไปก่อนหนึ่งแข้ง ถือว่าวันนี้ประกบมวยนะครับ แหมท่านปราชญานี่ประกบมวยได้สุดปังจริงๆครับ เอาใจผมไปเลยครับเนี่ยถึงเดินทางมาถึงคู่ที่7แล้ว บรรยากาศ เริ่มหนาวแล้วบนเวทีนี่ก็เริ่มร้อนแล้วครับ ทางด้านเสือเล็กพยายามจะถีบ ขวายัง ไวนะครับแต่สมิงดำก็พยายามจะตัดเกมพื้นที่ให้แคบใส่ต่อยางไปทีนึงแหมวางแข้งซ้ายเอาละครับยกแรกเริ่ม นี่แหละครับน้องๆหนูๆนะครับ หันมาเล่นกีฬามวยไทยเพื่อต่อยอดนะครับ ดูอย่างท่านอาจ กิ่งซางนะครับมานี่ทุกวันนี้ ท่านชกมวยมาอย่าง นับครั้งไม่ถ้วนเริ่มต้นแบบนี้แล้วครับมันต้องแบบนี้ครับ โอ้โห คนละแข้งครับ ทางด้านสมิงดำกับเสือเล็ก ศึกสายเลือดจริงๆครับ ทีมงานพรชัยพอเพียงกับพันป่ามวยไทยครับ มาสับแข้งขวาเข้าไปที่ต้นขาครับสมิงดำเข้ามา แต่ว่าเสือเล็กครับมาอาศัยหลักเหลี่ยม จังหวะต่อยขวาของทางด้านเสือเล็กครับมาสมิงดำยิ้มครับ ยิ้มแบบขู่ๆเลยปัดเจาะยางเข้าไปยังไม่ กระโดด มัดคอเลยมาสมิงดำนี่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับสมิงนี่มามันต้อง ดุครับ แต่ว่าเสือนี่ก็ถือว่า หมดยกที่หนึ่งก่อนครับเอ็นเราวัน
ก็เดินทางมาถึงคู่ที่ 7 แล้วนะครับสำหรับ ศึกมวยไทยอบจนะครับคืนนี้นะครับ คู่นี้นี่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งคู่เลยนะครับก็ต่างกันหน่อยนึง
ครับ เห็นไหม
ที่จริงก็แม่ฮ่องสอนกันนี่แหละ
ครับ แต่ผมชอบนะ
แต่คู่นี้ผมชอบอย่างนะครับ
ชอบอะไรครับ
ดูไปผมแสบตามาก
อะไรเอ่ย
กางเกงเขาสีเขาเจ็บเหลือเกิน
โอ้โห กางเกงเนาะโอ้เป็นลายเสือเลยนะครับลายเสือสีลุง
ใช่ อะ
ชอบจัง นะครับ
ก็จะได้สมกับฉายาเขาไง
ฉายาเลยนะสมงี้ดำแหมว่าละโอ้ย
สมงี้ดำ
เปล่าอย่าครับสมิงดำนะครับ สมงี้ดำมาจากไหนนะครับโอ้
คิดสดๆ
ต่อไปเป็นการชกในยกที่สองครับ เรา ทู ยกแรกครับถือว่าพยายาม เช็คระยะเช็คอาวุธกันแล้วเปิดเกมมายกสองนี่สมิงดำครับ ได้ช่วงได้ลอยครับพยายามจะเปิดเกมเดินเข้าหาเลยทางด้านเสือเล็กพยายามดักไว้หมัดขวาครับเอาเตะเจาะยางไปทีนึงแต่ว่าทางด้านสมิงดำครับ วางแข้ง ขวาพยายามเดินมาวิ่งเข้าหาเลยครับมา เสือเล็กพยายามจะต่อยซ้าย ตัวเล็กวางครับพยายามออกหมัดซ้ายหมัดขวาแต่ว่า สมิงดำไม่สนครับเข้าไปมัดในไปที่ศอกขวา ปั้มในไตที่เข่าขวา ช่วงยกสองนี่ถือว่าเริ่มเล่นอาวุธหนักๆใส่กันแล้ว สมิงดำ วันนี้นิ่งครับทางด้านเสือเล็กวางแข้ง ขวาไปทีหนึ่ง เสือเล็กวางแข้งขวาเจาะยางไปอีกทีหนึ่ง เสือเล็กพยายามออกข้างนะครับพยายาม ดักเตะด้วยแข้งขวาที่ต้นขาทางด้านสมิงดำสวนด้วยหมัดขวาครับเอา เกมเปิดแล้วครับตอนนี้ ต่อยขวาครับทางด้านเสือเล็ก สมิงดำตวัดเลยซัดด้วยหมัดซ้ายเลยมามันต้องแบบนี้ครับ มวยไทยนี่มามันต้องสู้ในอาวุธ ชัดๆแบบนี้ไปเลยครับเอาให้มันรู้เรื่องไปเลยครับโอ้โห ต้มลงมาไม่ซ้ำครับลูก แม่สปิริตจริงๆครับสมิงดำพรชัยพอเพียงครับมันต้องแบบนี้ครับลูกผู้ชายขอกันกินมากกว่านี้ครับเอา สมิงดำ ขยับขยับครับแหม่ลูกนี้ คะแนนพ้นในใจเลยครับแหม่ไม่ซ้ำครับ เสือเล็กก็พยายามออกหมัดพยายามออกแข้งขวามา เกมยกสองนี่แค่ดูท่าทีกันอยู่โอ้โหระวังหมัดของสมิงดำครับเสือเล็กออกสะดุ้งนิดๆเอา มาแต่ว่ายังมาหักคอลงไปมา สมิงดำโอ้โหครับมาเริ่มเลือดขึ้นหน้าแล้วครับ บวกเลยตายเป็นตายก็แบบนี้มันยางมันโอ้โหต่อยซ้ายต่อยขวา เด็กคนนี้ โอ้โหต่อยหมัดขวาครับทางด้านสมิงดำ เสือเล็กเตะต้นขาสมิงดำเข้าไปรวบ โอ้โหสับศอกขวาทางด้านสมิงดำครับหมดยกที่สองครับ end round two
โอ้ยเสือแม่ฮ่องสอนนี่อะไรจะดุเบอร์นี้ดุเบอร์ไหนครับท่านผู้ชมครับ
ดู คุณเห็นไหม กระโดดใส่โอ้สุดยอดโคตรดุอ่ะ
เอ้ย ดุจริงๆสมิงดำครับคุณให้เกียรตินักชกด้วย
สมยี่ดำคุณอ่ะโคตรดุ นั่นแหละ ผมจะบอกให้เลยนะ ผมเสียวแทน
ต่อไปเป็นการชกในยกที่3ครับ round three หลังจาก ดูท่าทีวัดพละกำลังกันมา2ยกครับเปิดเกมขึ้นมาในต้นยกที่3ครับทางด้านสมิงดำครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินลุกไล่เข้าหาเลยครับ ทางด้านเสือเล็กเองก็แบบไม่ได้ถอยอย่างเดียวนะครับพยายามดักเตะด้วยแข้งขวามาจับเข้าไปที่ต้นขานะว่าวันนี้ สมิงดำโอ้โห เต็มกรามเลยครับพี่คมสัน มีภาพช้าไหมครับโอ้โหอีกภาพช้าอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมครับหมัด โอ้โหลงไปกราบเลยครับมาเดี๋ยวชูมือเป็นทางการก่อนนะครับ มาด้วยลูกไหนนะครับเดี๋ยวนะครับลูกไหนนะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ
ดูบนจอครับดูบนจอ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
แข้งขวา
เดี๋ยวนะครับดูนะครับ โอ้โหก้านคอทัดดอกไม้ครับโอ้โห
อัด ดอก
The winner by knockout is the red corner ครับสมิงดำพรชัยโพเพียง by the martial of มวยไทย high kick to the neck อเตะก้าน
ที่จะ
พักฟื้นแล้วครับ
มอบรางวัลพิเศษให้กับ นักมวยครับลำได้
ฟื้นเคยเลยครับ
สวยงาม ก็หายสงสัยครับหายสงสัย
ผมว่ามันยังไม่พอครับพี่คมศักดิ์
เดี๋ยวก็อาจจะคาใจอยู่
ผมบอกเลยคู่นี้มัน on air ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันพลาดเฉยๆครับพลาดนิดเดียว
ผม ว่ามีครั้งที่3ครับ
พลาดนิดเดียว
ผมเชื่อมั่นแน่นอนครับโอ้โห วันนี้ศึกมวยไทยอบจ.